ไม่มีนะจริงๆเมื่อกี้เราเช็คจากแล้วกระทรวงกระทรวง รัฐมนตรีช่วย ใช่ไหมกลาโหมเขาก็ชี้แจงไปแล้วล่ะอันนั้นเป็นเรื่องของปีหกห้าซึ่งวันนี้อัยการสูงสุดเขาก็ชี้แจงมาแล้วว่ามันจบยุติไปแล้วการเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆก็เลิกไปแล้วดำเนินการไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ไอ้ที่ตรวจสอบอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบแล้วเพราะฉะนั้นงบประมาณปีหกหกไม่มีตรงนี้มันเป็นเรื่องของปีหกห้าโน้น มันตรวจสอบไปครึ่งหนึ่งมั้งแล้วหลังจากครึ่งหนึ่งเพราะเขามี ข้อยุติมาจากจากอัยการสูงสุดแล้วก็ไม่ต้องตรวจสอบอะไรอีกแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้งบประมาณอีกจ้ะเนาะและอย่ามาปนกัน อ้าวก็ก็ไม่ได้เบิกจ่ายมันก็อยู่ที่งบ งบที่รัฐบาลนี่แหละ เพราะงบทุกอันมันต้องเบิกจากงบงบกลางหรืองบของหน่วยงานใช่ไหมถ้าไม่ได้เบิกมันก็ค้างอยู่ที่เรานี่แหละ เข้าใจป่ะไม่ใช่เขาเบิกล่วงหน้าไปได้เมื่อไหร่ล่ะ เบิกไปมันก็ต้องรายงานผลการใช้มันต้องมีผลงานออกมาทุกครั้งในการใช้งบประมาณต้องรายงานผล ประเมินผลกลับมานะจ๊ะ ถ้าอะไรมันเบิกแล้วไม่ได้ทำไม่ได้ใช้มันก็ค้างคาอยู่นี่ไง ใช่ไหมเพราะนั้นวันนี้งบประมาณต่างๆที่เราอนุมัติไปเรื่องการจัดทำโครงการต่างๆเนี่ยเนาะ หลายกระทรวงที่ทำไปถ้ามันทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จมันติดขัดตรงไหนได้ไงมันต้องส่งคืนทั้งหมดนั่นแหละ นั่นตามระเบียบอยู่แล้วนะจ๊ะนะเขาดูแลกันอยู่นะฮะขอบคุณจ้ะ